เก็บผักจากสวนปลอดสารครูเกษียณเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้ามีผัก
เดี๋ยวส่งเข้าร้าน
เสือหลงป่า
เสือหลงป่าอุดรผักปลอดสาร 100% ถุงที่หนึ่งมะนาว
แม่ครูสม มะนาว
มะนาวนี่มะนาวนี่สามถุงเด้อ 90 บาทเด้อบักนาวนี่เด้อนะแพ็ค
เอาแพ็คลง สามถุง จ้า มะนาวสามถุง
มะนาว 90 บาท บักกอกน้ำ
บักกอกน้ำ
บักกอกน้ำนี่กะมันเป็น90แล้วบักกอกน้ำนี่เอาถุงละ30
เออ
30สองเทื่อเป็นเท่าใดนี่
30สองเทื่อเป็น60
60 90กับ60เป็นเท่าใดแล้ว
150
150
เออ
150
เออ
อันนี้แถมเด้อนี่เด้อแถมอันนี้แถมเด้อบ่คิดเงินเด้อ
มานี่ อันนี้แถม อันนี้แถมบ่คิดเงิน
เออ150แล้วแถม
จ้าแถม
อันนี้40บ่ต้องเอาใส่ถุงมันบ่
อันนี้ 40บ่ต้องใส่ถุงมากระทกโลก
เอาใส่ถุงเอาไว้ต่างหาก
เออ
บาทที่นี่เท่าใดแล้วอยู่นี่
150
150แล้วเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นผัก มันสิถุงละ20
เออ
ถุงละ20 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสาม หก 120
เออเป็น120 150 100
120 กับ 105เป็น207 207 ว้าเต็มถุงบักใหญ่หนึ่ง
207 ใส่ลงไป ใส่ลงไป
บ่เอาอีกวะ
207
270
นี่สูงอ่ะ
อยู่ในนี่270
เออค่าอ่อนน้ำแน่อันนี้ค่าอ่อนไปใส่กัน 270
บักกูกันนี่ได้นี่ได้
เออ เออ ใบบักกูดก็มีเออ
เออ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
270 เราได้นี่ได้เอาซ้ำนี้แล้วก็นั่นนะ
เออ
ถุงไม้มา
ถุงใหม่มา
นี่นั่น 270
เอาเขาใส่ถุงเดียวกันเลย มันก่อนสิบ่ได้คิดค่าเฮาเออ
ฮะ ดิ 270 บาทนี่ใบเตยไปที่เนี่ย
เออ ใบเตยใส่
ใบเตย60 บาทด้า
เออ 270 กับ60เป็น330
270กับ 60
บาท เออ
330
โอ้เฮ้ย
มาแถมน้ำแน่
เออ <laughs> แถม แถมแถม
คนไหมแถมคนไหม
แถมคน แถมคน
คนมาเอาที่ข้านเบ้า
เออ คนมาเอากัน
ข้านเบ้า หนีอยู่
เออ
เอา
โอเค โอเค โอ้ย ส่งเข้าเสือหลงป่านะคะ
เป็นเท่าไหร่นะเนี่ย
230
แมนบอ
<laughs> เดี๋ยวฟังคลิป